ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7039 อธิบายแทนฉันไปแล้ว ตะวันนาถามทันที คุณอธิบายว่าอย่างไร ผู้จัดการถอนหายใจ กล่าวว่า ฉันบอกคุณชอบเพลงนี้มากเกินไป ซาบซึ้งกับบทเพลงนี้มากเกินไป ท้ายที่สุด คุณเป็นนักร้องอาชีพที่ทุ่มเทให้การแสดงมาก ตะวันนาพูดอย่างไม่ยี่ระว่า ที่จริงฉันไม่ชอบเพลงนี้เท่าไหร่ สู้เพลงที่ฉันแต่งเองไม่ได้ ทางด้านผู้จัดการแสดงสีหน้าอับอาย หากเป็นเรื่องดนตรี ตะวันนาเป็นคนมั่นใจในตัวเองเสมอมา ท้ายที่สุด เธอและกู้ชิวอี้แตกต่างกัน กู้ชิวอี้ไม่ได้เรียนสาขาวิชาดนตรี เธอแต่งเพลงเองไม่ได้ ต่างจากตะวันนา เกือบทุกเพลงที่เธอร้อง เธอแต่งด้วยตัวเอง เป็นเรื่องปกติ นักร้องที่มีความสามารถแต่งเพลงจะไม่ให้ความสำคัญกับเพลงของคนอื่น ไม่ต้องพูดถึงความสามารถด้านการแต่งเพลงของตะวันนาอยู่ในระดับโลกของวงการเพลงป๊อป ผู้จัดการรู้จักนิสัยเธอเช่นกัน ดังนั้นกระซิบกับเธอว่าคำอธิบายนี้เป็นสิ่งดีที่สุดสำหรับคุณ ไม่เช่นนั้นหากเกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นมาจริง คุณจะกลายเป็นเป้าหมายถูกสาธารณชนวิพากษ์วิจารณ์ อย่าลืมเวลานี้คุณมีแฟนแล้ว ในสายตาสาธารณชน ความสัมพันธ์ของคุณมั่นคงตลอดมา ตะวันนาโบกมือ พูดด้วยความหงุดหงิด ฉันรู้แล้ว ทำตามนี้เถอะ หากหลังจากนี้พบปัญหาอะไร ให้คุณจัดการในแนวทางนี้ จากนั้นเธอถามผู้จัดการของเธอว่า คุณเย่และคุณหนูกู้ตอนนี้อยู่ที่ไหน ในห้องแต่งตัว ทราบแล้ว ตะวันนาไม่คิดเสียเวลากับผู้จัดการของเธออีก ดังนั้น เธอเดินอย่างรวดเร็วไปห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวเวลานี้ กู้ชิวอี้และเย่เฉินจบฉากความสัมพันธ์ที่เกิดก่อนหน้านี้ เย่เฉินตกอยู่ในสถานการณ์น่าอับอายไม่มากก็น้อย กู้ชิวอี้ได้รับรสจูบจากเย่เฉินรู้สึกมีความสุขมากเป็นพิเศษ จึงไม่กดดันสร้างความลำบากใจให้เย่เฉินอีก คิดให้เวลาเขาปรับสภาพจิตใจ ท้ายที่สุด จูบเร่าร้อนดูดดื่มเมื่อครู่กินเวลายาวนานมาก สำหรับเขา นี่น่าจะเป็นครั้งแรก ตะวันนาที่อยู่ด้านนอกเคาะประตู กู้ชิวอี้พูดทันที เข้ามา เมื่อเห็นตะวันนาผลักประตูเดินเข้ามา เธอพูดด้วยรอยยิ้ม ยินดีด้วยตะวันนา การแสดงวันนี้สมบูรณ์แบบมาก ฉันคิดว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตดีที่สุดของคุณ ใช่ ตะวันนาพูดอย่างตื่นเต้นยินดี ฉันคิดเช่นนั้นเหมือนกัน ที่ผ่านมาไม่เคยแสดงได้เฉียบขาดและยอดเยี่ยมเท่าวันนี้ ทุกเพลงที่ฉันร้องวันนี้ฉันร้องได้เต็มพลังสุดความสามารถ พูดจบ เธออดไม่ได้ต้องมองเย่เฉินที่อยู่ด้านข้างเงียบๆ พูดด้วยสีหน้าเขินอายว่า คุณเย่ ต้องขออภัย วันนี้บนเวทีฉันตื่นเต้นมากเกินไป ขณะเย่เฉินเดินลงจากเวที เขาคิดว่าเรื่องนี้น่าละอายใจมาก แต่สิ่งที่กู้ชิวอี้กระทำต่อเขาทำให้เขาอายใจมากยิ่งกว่า คิดว่าสิ่งที่ตะวันนาทำกับเขากลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ชวนให้ต้องเก็บมาขบคิด เขาตอบอย่างใจเย็น ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ แต่ครั้งหน้าอย่าทำเช่นนี้อีก ไม่เช่นนั้นฉันจะเลิกแสดง ตะวันนาก็คิดว่าเธอคงไม่อาจจูบเย่เฉินผ่านหน้ากากได้ทุกครั้งในคอนเสิร์ตอีก3รอบในเยียนจริง ได้เพียงครั้งนี้เธอก็พึงพอใจมากแล้ว รีบให้คำสัญญาว่า คุณเย่วางใจได้ จะไม่มีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นอีก กู้ชิวอี้ยิ้มพลางกล่าวว่า ตะวันนา นี่ดึกมากพวกเราจะกลับแล้ว คืนนี้คุณรีบพักผ่อนให้เพียงพอ พรุ่งนี้ยังต้องแสดงอีก ตะวันนาพยักหน้า ถามเธอว่า ชิวอี้ คุณและคุณเย่มะรืนนี้มีเวลาว่างไหม มะรืนนี้มีวันหยุด1วัน ฉันอยากเดินเที่ยวรอบเมืองเยียนจิง ขึ้นกำแพงเมืองจีน เยี่ยมชมพระราชวังต้องห้าม กู้ชิวอี้ยิ้มพลางกล่าวว่า หากคิดไปกำแพงเมืองจีน คุณคงต้องพาผู้คุ้มกันไปอย่างน้อยหลายสิบคน ไม่เช่นนั้นคงต้องถูกแฟนล้อมกรอบแน่นอน บทที่ 7040 ตะวันนาถามเธอว่า เช่นนั้นฉันปลอมตัวไปได้ไหม คงเป็นเรื่องยาก กู้ชิวอี้ส่ายศีรษะไม่เห็นด้วย พูดว่า คุณเป็นชาวต่างชาติ รูปลักษณ์โดดเด่นมาก นอกจากนี้ แฟนคลับของคุณต้องมองออกแน่นอน แม้คุณจะปกปิดตัวเองมากแค่ไหน ต้องมีคนจดจำคุณได้แน่นอน เช่นนั้นควรทำอย่างไรดี ตะวันนาพูดด้วยความเสียใจ ฉันอยากไปเที่ยวจริงๆ กู้ชิวอี้ยิ้ม กล่าวว่า คุณสามารถไปได้ แต่ต้องไปอย่างเปิดเผย ไม่สามารถเที่ยวแบบส่วนตัว ฉันไปเป็นเพื่อนคุณได้ แต่พี่เย่เฉินห้ามไปเด็ดขาด เย่เฉินพยักหน้า กล่าวว่า เป็นเรื่องดีหากพวกคุณสองคนจะได้ท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาบ้าง ให้แฟนชาวต่างชาติของตะวันนาได้เห็นว่าประเทศจีนที่แท้จริงเป็นอย่างไร เพิ่มสีสันความมีชีวิตชีวา ตะวันนาถามด้วยความสงสัย ทำไมคุณเย่ไปกับพวกเราไม่ได้ คุณก็เป็นหนึ่งในทีมงานของพวกเรา เย่เฉินยิ้ม ถามเธอว่า ฉันเป็นใคร ที่ปรึกษาด้านฮวงจุ้ย ฉันจะต้องดูแลรับผิดชอบสถานที่จัดคอนเสิร์ตของคุณ จะไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนหรือเยี่ยมชมพระราชวังต้องห้ามกับพวกคุณได้อย่างไร กำแพงเมืองจีนและพระราชวังต้องห้ามมีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยหลายพันปี และพระราชวังต้องห้ามยังเป็นพระราชวังหลวง ไม่ใช่ถึงคราวของฉันผู้เป็นที่ปรึกษาฮวงจุ้ยจะให้คำแนะนำได้ กู้ชิวอี้ที่อยู่ด้านข้างรีบพูดสนับสนุนเช่นกัน ใช่ พี่เย่เฉินไปกับพวกเราคงแปลกประหลาดมาก หากภรรยาของเขาเห็นต้องสงสัยแน่นอน อีกทั้งพี่เย่เฉินไม่ชอบปรากฏตัวในที่สาธารณะ หากไปกับเราจะถูกเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตแน่นอน เป็นเช่นนี้จริงหรือ ตะวันนารู้สึกเสียใจไม่น้อย ตนเองอยากใช้ประโยชน์จากช่วงพักผ่อนนัดเย่เฉินและกู้ชิวอี้ออกไปเที่ยวเล่น แต่สาเหตุหลักเพื่อต้องการใกล้ชิดเย่เฉินมากขึ้น คิดไม่ถึง เย่เฉินไม่อยากปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะ ในสถานการณ์เช่นนี้ เธอชิงชังอัตลักษณ์ของตนเองในฐานะศิลปิน ทำให้เธอไม่มีพื้นที่ส่วนตัว หากทั้งเธอและกู้ชิวอี้ไม่ใช่คนดัง พวกเธอสามคนแค่ออกไปเดินเล่นที่ไหนสักแห่ง คงไม่ดึงดูดความสนใจจากผู้คน เธอทำได้เพียงพูดกับกู้ชิวอี้อย่างหมดหนทางว่า เช่นนั้นตกลงตามนี้ ฉันเชื่อว่าหลังจากคืนนี้ต้องมีการค้นหาเกี่ยวกับพวกเราอย่างร้อนแรงแน่นอน ให้ตีเหล็กขณะยังร้อน เราสองคนไปท่องเที่ยวกันในฐานะเพื่อนสนิทต่อหน้าสื่อ นี่เป็นโอกาสดีจะโปรโมทประเทศจีน ขณะที่พูดเช่นนี้ เธอมองเย่เฉิน พูดอย่างจริงจัง คุณเย่ แท้จริงเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศจีนที่รายงานโดยสื่อตะวันตกหลายเรื่องไร้เหตุผล ฉันไม่เคยจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศจีนมาก่อนจึงถูกพวกเขาชักจูง คิดว่าประเทศจีนไม่ดี ล้าหลัง ยากจน และไม่ยอมเปิดรับผู้อื่น แต่เมื่อได้มาสัมผัส พบว่าจีนเป็นประเทศเป็นมิตร เปิดกว้าง พัฒนาและทันสมัยมาก สิ่งสำคัญมากที่สุดคือมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมยาวนาน หากมีโอกาสให้ชาวตะวันตกได้เห็นประเทศจีนที่แท้จริง ถือได้ว่าฉันล้างมลทินให้ชื่อเสียงของประเทศจีน เย่เฉินประหลาดใจกับความคิดนี้ของเธอไม่น้อย เขายิ้มพลางกล่าวว่า เยี่ยมมากที่คุณคิดเช่นนี้ ฉันจะให้ผู้คนช่วยกระจายข่าวนี้บนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นล่วงหน้าเพื่อดึงดูดบล็อกเกอร์ชื่อดังให้มาทำการถ่ายทอดสดมากขึ้น ตะวันนาพยักหน้าอย่างหนักแน่น ไม่มีปัญหา ฉันมีเวลาว่างอีกหลายวันก่อนจะไปเซี่ยงไฮ้ ฉันจะเดินเล่นชมเมืองเยียนจิงให้มากกว่านี้ เมื่อพูดถึงจุดนี้ ตะวันนาเหมือนมีความคิดบางอย่าง พูดว่า หลังจากนี้ เมื่อฉันไปเมืองใดจะหาวิธีแสดงด้านแท้จริงที่สุดของทุกส่วนในประเทศจีนให้โลกได้เห็น เย่เฉินยกนิ้วโป้งให้เธอ พูดด้วยรอยยิ้มว่า ดีมาก หากทางการจีนของเราแต่งตั้งคุณเป็นทูตส่งเสริมการท่องเที่ยว คุณต้องตกลง ตะวันนาพูดโดยไม่ลังเลว่า ถ้าเขาเชิญฉัน ฉันจะตอบตกลงแน่นอน นับเป็นเกียรติของฉัน